ทุกคนเราจะพาทุกคนไปเที่ยวถ้ำผานางคอยกันนะคะ
ก็จะไปดูรอบๆกันนะคะว่ามันสวยแค่ไหนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายพี่หนูเล็กอ่ะ มันจะมืดนะคะทุกคน
สวยไหมสวยไหม มันจะมีทางเดิน
นี่ก็เริ่มใกล้จะถึงทางออกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะเดินออกไปทางนี้ไม่ได้เนาะ เขาต้องให้เดินออกไปทางที่เราเข้ามานะคะทุกคน เดี๋ยวพี่หนูเล็กก็จะเดินออกแล้วเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หนูเล็กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ